สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับผม ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมรับสกินฟรีอีกแล้วนะครับผมก็เป็นกิจกรรมวาเลนไทน์ พ่อสื่อรัก พ่อสื่อรักอีกนิดนะครับผม มันน่าจะเป็นชื่อนี้นะครับผม สำหรับคนที่อยากรู้ว่าสกินไหนนะครับผมก็ไปที่อีกนิดนะครับผมแล้วเลื่อนลงมานี่แป๊บนึงนะอันนี้สกินเก่าพี่นะครับผม กดลงมาเลื่อนลงมานะครับล่างสุดนะครับผมนี่ตัวนี้เลย นี่นะครับผม พ่อสื่ออีกนิดนะครับผมโคตรสวยบอกเลยและเป็นสกินฟรีด้วยนะครับผมก่อนจะไปดูว่าเล่นยังไงนะครับผมเรามาดูกิจกรรมทางด้านของ ตรุษจีนก่อนดีกว่าครับตรุษจีนยังเหลืออยู่นะครับผมตรุษจีนตรุษจีนตรุษจีนนี่ตรงนี้นะครับผมก็อย่าลืมมาทำกันนะหมดวันที่13นะครับผม แล้วก็คิวกอสนะครับผมตัวนี้ก็สามารถรับได้ แบบ โทเค็นนะง่ายๆนะครับผมแล้วก็แมวนี่มีสกิน2ตัว7สกินเลยนะครับผมก็คือเก็บโทเค็นนะครับผมทางด้านของโทเค็นเท้าแมวเอาไปขายในตลาดก็คือเข้าไปร้านค้าเพื่อนเนี่ยแล้วก็เลือกมา1ล้านนะครับผมก็เข้าไปขโมยของเพื่อนละ2อันอะไรประมาณนี้นะครับง่ายๆนะครับผมตัวนี้ก็คือสอนไปแล้วเนาะ นี่เห็นไหมรับมามันมีตั้ง8สกินนะครับผมที่ มันขายอยู่ในร้านค้าของ โทเค็นแมวนะครับผม เดี๋ยวทำให้ดูแป๊บหนึ่งนี่ใช้งานนี่ครับ มี 20,000 โทเค็นกับ 15,000 โทเค็นนะก็แลกได้เลยนะครับผม 20,000 นี่จะเป็นสกิน ที่มันมีเอฟเฟกต์นะครับผมโอเคประมาณนี้เลย มาดูกิจกรรมวาเลนไทน์นะครับผม <coughs> กิจกรรมวาเลนไทน์นะถ้าเล่นนะครับผมจะได้โทเค็นนะครับผม แล้วก็นำมันมาแลกนะครับผม ก็คือเป็นโทเค็นรูปหัวใจเล่นกับเพื่อนนะครับแล้วก็ล็อกอินเนี่ย เล่นโหมด 5v5 นะครับผมได้โทเค็นหัวใจเนี่ยมาแลก สกินตรงนี้นะครับได้3สกินเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมีซิลิเทียดิเรกต้านะครับผมแล้วก็ซาเฟล่านะครับผมตรงนี้นะครับผม นะครับไม่ได้มีแค่พ่อใหญ่อีกนิดนะครับผมก็คือ พ่อใหญ่อีกนิด มันชื่อพ่อใหญ่ มาดู กดเข้าไปนี่ผูกรักนะครับผมรับสกินอีกนิดฟรีนะครับผมตัวนี้เลยตั้งใจฟังนะครับผม ก็จะมีการเชิญเพื่อนนะครับผมมาเป็นคู่รักนะครับผมแต่อย่าเสียใจไปคนโสดก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยเห็นไหมนี่ขอผูกความสัมพันธ์นะครับผมก็เลือกนะครับผมหรือจะผูกกับคริปซี่หรือเอเลนดอร์ก็ได้นะครับสำหรับคนโสดนะครับผมแต่ สำหรับคนที่ผูกกับคริปซี่กับเอเลนดอร์นะครับผมไม่ได้ผูกกับเพื่อนมันจะมีข้อเสียตรงที่เราจะไม่ได้รับโทเค็นทางด้านของ เล่นกับเพื่อนนะครับผมโอเคไหมเข้าใจไหมสำหรับคนโสดเนี่ยอาจจะได้ช้าหน่อยนะครับผม นี่มีคนขอมาแล้วเพื่อนพี่นะครับผมก็ขอมานะครับผมประมาณนี้เลย เดี๋ยวทำให้ดู สมมุติว่า พี่ผูกความสัมพันธ์กับคิกซี่นะครับผมตัวนี้นะ ผูกความสัมพันธ์กับคิกซี่ปุ๊บ กดปั้งเข้าไปเนี่ยแป๊บนึงนะกดเข้าไป มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ก็คือ คนโสดนะยกเว้นคนโสดไม่มีเพื่อนนะครับผม นี่มันก็จะ ได้แค่3อันบนนะครับ3อันล่างจะไม่ได้นะครับก็สามารถกดยกเลิกได้ด้วยเห็นไหม นี่กดยกเลิก ประมาณนี้นะครับผม เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ได้กดยกเลิกกดเข้ามาดูก่อน นี่เห็นไหมงงเห็นไหมผูกความสัมพันธ์กับเพื่อน นี่กดยกเลิกได้นะครับยืนยันตุ้มออกไปเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมมันก็จะเริ่มใหม่แต่โทเค็นที่เรารับมามันก็ได้นะครับผมโอเคทีนี้ สำหรับคนที่จะผูกกับเพื่อนก็ผูกได้นะครับผม เห็นปะ แต่ เราจะไม่ผูกเพราะว่าบางทีแบบช่วงเวลามันไม่ตรงกันนะครับผม อะไรประมาณนี้สามารถเชิญได้5คนนะโควต้านะครับผมช่วงเวลาการเล่นเกมของพี่ก็คือไม่ตรงกับเพื่อน พี่เล่นกลางคืนเพื่อนเล่นกลางวันอย่างเงี้ยก็ ผูกกับคลิกซี่ดีกว่านะครับเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้กิจกรรมมันถึงวันที่13เลยนะครับยังไงก็ทันนะครับผม ประมาณนี้ส่งคำขอไปแล้วก็รอให้เขายอมรับนะครับผมก็คือคลิกแล้วก็เชิญเดี๋ยวเขาก็กดรับเองถ้าไม่กดรับก็ เล่นคนเดียว มาดูนะครับผมสำหรับคนที่ ไม่มีคนกดรับก็ไปผูกกับคลิกซี่แบบนี้เลยคนโสด เป็นไงทีนี้เราก็มาทำภารกิจนะเล่นบท 5v5 แล้วก็สร้างความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะครับผม แป๊บนึงนะสร้างความสัมพันธ์แป๊บนึงกดปึ๊บปึ๊บเข้าไปตรงนี้ปั๊บ นี่5ครั้งใช่ไหมโอเค5ครั้งนะครับผมส่งให้หมดเลยคนละ5ครั้งคนละ1คนละ1 1ครั้งพอเปลือง โอเคคนละ1ครั้งเท่านั้นนะครับผมมันเปลืองนะครับผม โอเคส่งไปเรื่อยๆให้มันครบ โอเค นี่นะครับผมแล้วก็ เล่นโหมด 5v5 นะครับก็ได้มาแล้วนี่เห็นไหม10 11 12เท่าไหร่นะ โอ้โหเยอะนะครับ12นะแล้วก็เล่นโหมด 5v5 อีก1ครั้งก็ได้แล้ว4วันก็ได้แล้วนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่เห็นไหมมัน40ครั้งใช่ไหมนี่เห็นไหมได้13อันแล้วนะครับผมสำหรับคนโสดอย่าไปซีเรียสนะครับผมไม่มีเพื่อนก็เล่นคนเดียวก็ได้นะครับแบบนี้นะครับผมทำแบบนี้เนาะในกรณีที่มีเพื่อนเล่นก็จะได้เร็วแค่นั้นแหละ ประมาณนี้ก็สร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนแหละ บางคนมีแฟนก็เล่นกับแฟนบางคนไม่มีก็ทำแบบพี่ก็ได้นะครับผมง่ายๆสำหรับคนเฮ้ยเพื่อนเล่นกลางวันเล่นกลางคืนหรือเราเล่นกลางวันเพื่อนเล่นกลางคืนไหนก็เล่นคนเดียว ง่ายๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็สรุป ให้เลยว่าเล่นคนเดียวได้นะครับผมเกี่ยวกับกิจกรรมอีกนิดนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย โอเค มีอะไรอีก มีอะไรอีกก็ไม่มีแล้วนะครับ ส่วนมากก็เป็นทางด้านกิจกรรมตรุษจีนนะครับผมก็หมดแล้วหลักๆเลยก็คือมีทางด้านของกิจกรรมอีกนิดนะครับผมนี่เลยพ่อสื่อรักนะครับผมอีกนิดนะครับผมทำภารกิจเพื่อรับ skin ฟรีเร็วขึ้นนะครับผมก็คือสำหรับคนที่มีเพื่อนผูกรักก็เล่นคนเดียวก็ได้ช้าหน่อยแต่ก็ได้นะครับผมแล้วก็มีตัวนี้ รับทางด้านของ skin อีกนะครับผม เห็นไหม3 skin เลยซาเฟล่าดิเรกต้าแล้วก็ซินลิเทียนั่นเองนะครับผม โอเค ก็นี่นะครับผมสำหรับคนที่ไปผูกกับเพื่อนเนี่ยมันก็จะได้เร็วไหมเล่นความสามารถสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนนะได้3เห็นไหมปึ๊บก็ได้มาเท่าไหร่ได้ประมาณ7นะครับผมเล่นคนเดียวก็ได้เยอะ สุดท้ายนี้เรามาดูตรงนี้ดีกว่า ก็ยังทันนะสำหรับคนที่ยังทำอยู่นะครับผมเกี่ยวกับทางด้านของ ลด skin นะ เพิ่มคะแนนนะชาร์จนะครับผมให้ครบ 1,200 นะก็ยังทันอยู่เนาะก็บอกไปแล้วไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผมว่าทำยังไงให้มันได้เร็วนะครับผมก็พี่ก็รับทางด้านของฮายาแตกมานะครับฮายาเตะนั่นเองนะครับผม ใครอยากได้อะไรก็เลือกเอานะครับผมหรือไม่ไหวจริงๆก็เอาสัก800มันก็เป็น Legendary นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะเกี่ยวกับกิจกรรม skin ฟรีชวนเพื่อนกลับมานะครับผมของตรุษจีน สุดท้ายนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปทำนะครับผม King God ได้แล้วใช่ไหมกิจกรรมใหม่ก็คืออีกนิดนะพ่อสื่อรักนะครับผมตัวนี้นะครับผม แจกฟรียกเซิร์ฟนะครับผมก็คือไม่ใช่ skin นี้หรอกเป็น skin นี้นี่พ่อใหญ่ อีกนิดนะครับผมทรงออกจีนๆนิดนึงนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย